นบีเตือนซอฮาบะห์บอกกุนฟิดดุนยา กะอันนะกะกอรีบ จงอยู่ในดุนยาเหมือนเจ้าเป็นคนแปลกหน้า เอาอาบิรุสบีลหรือคนเดินทาง คนแปลกหน้าคนเดินทางคือคนที่จะผ่านแป๊บเดียวและจะไม่อะไรกับมันเลยพี่น้องครับ ดุนยาเราจะไม่อะไรกับมันเลยวันนี้บทบาทหน้าที่เราคืออะไรดุนยาวันนี้เมื่ออัลลอฮ์ว่าทดสอบ เมื่ออัลลอฮ์บอกจะสอบเรา และบอกว่าสอบด้วยอามานใครดีเลิศที่สุด วันนี้พี่น้องที่รักครับ เราต้องพยายามอันดับแรก จงอย่ายึดติดกับดุนยาให้ได้ อย่ายึดติดกับดุนยา ดุนยาคือสิ่งไม่ถาวร แต่อาคิเราะห์คือสิ่งที่ถาวรตลอดกาล ดุนยาคือแหล่งปฏิบัติอามัล อาคิเราะห์คือวันแห่งการตอบแทน ดุนยาคือแหล่งแห่งการต่อสู้ อาคิเราะห์คือแหล่งและเป็นสถานที่ที่ท่านจะพักผ่อนตลอดกาล